สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Super People สอง นะครับ เป็นเกมยิงเอาตัวรอดทั่วไป หลังจากที่ผมได้ไปตั้งใจเล่น ตาย ตายตาย
โอ้ย
แล้วก็ตายนะครับ
โอ้
ในที่สุดผมก็สามารถมีคลิปคลิปนี้มาให้ทุกคนได้ดูกัน ไปกันเลย
โย let's go ทุกคนมารอบนี้เราต้องที่หนึ่งสักตาแหละวะ วันนี้ไม่ได้ที่หนึ่งคือไม่หยุดอะไปเลย ดิ่งพระสุธา ตัดเชือกเลยได้ปะตัดเลยตอนนี้ ยังไงมีคน มา โอเค เมื่อกี้เขาวิ่งไปไหนวิ่งขึ้นนั้นแน่เลย เป็นไง
First blood.
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ พยาก่อน รู้สึกว่าสไนน่าจะรอดนะเกมเนี้ย
Survival bonus.
โอ้ยนั่นอีกทีเดียว เออ เออ เอาดี เอาดี
Kill bonus.
โคตรหลุนเหี้ยโคตรหลุนเอาดี เอา เอา เอาพนมเฮ้ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ทุกคน อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ทำคิวแล้ว
Survival bonus.
วิ่งไปไหน ไปไหนนม อยู่ไหน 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 อยู่นู่นเหรอ อุ้ยเหี้ยจะตาย เอ้ย มาดี มาดี เออ มาดีเหี้ยวู้สนุกว่ะโคตรมัน เราไม่เคยได้อยู่รอดจนถึงถึงคนประมาณเนี้ย นั่นคน นั้นคน นั้นคนลอนไปไหนนะ รอดไปได้ไงเนี่ย ไปเร็วไปเร็ววิ่ง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนนี้มันจะเจอนะ ผมมาดิผมมาดิ ตายหรือยัง แย่เจอ โอ้ย ไอ้ เราพลาดว่ะโอ้โห แอบแบบใจเย็น ดูดิเรายิงเขาไม่โดนล่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันใหม่แต่วันนี้แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะได้ที่สองก็โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่กับผมครับ